มังโก้ ตักสลัดไปกินแล้ว เอามันดุดหน่อยจ้ะ อร่อย กินโชว์ขนมป้าดูสิ กินหมดเลย กินหมดเลย นี่แหละค่ะ ของกินเด่นบักนายดุด อร่อยนะคะ เอาแกะนะ มาแกะ กินตรงนี้เลย กินตรงนี้เลย กินเลย กินเลย กัดหัวเลย กัด เออ เออ นั่นแหละ อร่อย กด กด โอ้ <laughs> ขนินนะ กระต่ายน้อย ฮะ แม่พากินค่ะ เพิ่นเลยอยากกินนำ อร่อย อันดูชอบกินสลัดใช่ไหมคะ อันดูชอบกินสลัดใช่ไหมลูก สลัดของหนูอร่อย โอ้ ยกมือด้วย ยกมือ ยกโป้งด้วย ยกโป้งด้วย อร่อยมาก บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายค่ะ จ้ะ อาหารของพ่อใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นจะกินแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นพวกผัดผักนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสลัดเนาะ
It tastes fantastic.
<laughs> อาหารตีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินกันค่ะ พี่น้อง มาจ้ะ กินนำกันค่ะ พ่อใหญ่คือมาจากอันซอยเขาเจ้าเอาท่าเรือลงค่ะ หิวข้าวสำหรับเพิ่น ตีบ่ได้เฮ็ดข้าวไว้ท่าลาวดอกค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วก็บ่กินในกับข้าวตีเฮ็ดเนาะ เรากินอาหารของเรานะคะ คือจั่งให้พี่น้องเบิ่งมาจ้ะเนาะ ทำกินเองค่ะเพิ่น มาเด้อจ้า มาเด้อ กินตีนเด้อตีค่ะ ตีนแซ่บๆ จ้า <laughs> เงินอีตีน
No, no.
You know how to eat?
No. Mmm. Mmm. I know.
มาจ้ะพี่น้อง บ่มีเส้นบ่มีหยังหรอกจ้ะ มีแต่จังซี่ล่ะ มาเด้อ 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 พี่ลีแล้วเป็นไปไหนมาหายค่ะ มันถือแล้วเลยสั่งมาให้เนาะ
Mmm. Mmm.
เนาะ
Make good sa. Mmm.
Mm.
You are. You make put some cut the people want to eat. Want to hang.
Mm.
เดี๋ยวอะไรกับ eat show กินโชว์หลังจากพี่น้องเฮ็ดเสียงจะกินเนาะ
วันนี้นำ
น้ำตาแตกพี่น้องเลย มาเด้อจ้ะพี่น้องมาดูดตีนนำกันค่ะ เสียงจบจวบ
Amandus? Amandus, kom og se.
มาเตือนนะลูก
Mamma spiser fotene til høna. Kom og se. Fotene til høna spiser mamma. Kagai?
มาเอา
Is kagai?
คำเห็นเต้แล้วมามา
You call it kagai or tuagai?
ขาไก่
Kagai. This tua.
เอ้ยตำตัดจ้ะ อยู่พูดไทยได้ไหม อยู่พูดไทย
นิดหน่อย
นิดหน่อยไทย ไม่เข้าใจ
ไม่พูด
ไม่พูด
Understand.
ว่าไงวะย่ำตีเบานะคะ เข้าใจอยู่แต่ว่าแหงว่าบ่เป็น ออกสำเนียงบ่ถือไก่ตีนไก่ใหญ่ๆจ้ะโลละ40ก็โคนเนาะปีนี้แล้ว มันถือแล้วนั่นสั่งมาให้ตีเนาะ ไม่แฮปคอลลาเจนนะเนี่ย แฮปคอลลาเจน
Collagen?
คอลลาเจน
Yeah. If you eat everything you can eat from bone. Skin, everything soft to bone. You must eat.
อาหารเมียกับอาหารผัวต่างกันนะคะ
It's good for you. If you not eat cow, it's good for you.
เพิ่นว่ามันดีสำหรับเจ้าถ้าเจ้าบ่กินข้าวเพิ่นว่า I gonna eat like this every day.
Yeah, not so much this too.
เอา
Only this bit. Only a little bit down. Paprika. Not too much. This one you can eat very much.
Yeah.
This one you eat as much as you want. Tomato a little bit careful. Lime very good.
เราจะกินแบบนี้นะคะ ประจำกินทุกมื้อกินแค่นี้นะคะมื้อเดียวเนาะ one you eat one time one day เนาะ
One time, two times.
About
No, I not eat since yesterday, I know.
อืม
By see already.
แต่มันเรากินตอนนี้แล้วยามมื้อแลงก็บ่หิวจ้ะแต่มันเรากินยามมื้อเช้าแต่เช้าเราก็สิกินอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณบ่ายๆมันดูดหน่อยมันรักกินสลัด <laughs> บอกให้แม่เอาไปให้อีกเลยจ้ะจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆกันค่ะบ่หยังมากมายกับข้าวก็กินไผกินมันนั่งนำกันอยู่แต่ว่ากินกับข้าวคนละอย่าง
Mmm.
อะไรอีกแล้ว
Mmm.
เด็กน้อยกินแล้วเด้อจ้ะอันนั้นเรากินอาหารเราแล้วก็เลยว่ามากินนำสลัดมันเขาเอาท้ายเรือลงแล้วสิได้เอาเรือลงแล้วจ้ะคุณยายเอาเรือขึ้นมาไว้บ้านแล้วลำหนึ่งแต่ว่าสิไปเบิ่งพากันไปเบิ่งอันเรือลำใหญ่เนาะค่ะเส้นโบสถ์เนาะว่ามันใช้ได้บ่ถ้าใช้ได้จะเอาเรือลำใหญ่ลงค่ะ We go check sailboat.
Really?
อืม Maybe the working จะไปเบิ่งเอาเส้นบนลงค่ะ มันค่อยลำใหญ่แล้วทีนี้มันก็สามารถนอนกินอยู่ในหันได้ด้วยเนาะเด็กน้อยไปนำมันก็บ่อันตรายค่ะ
Mamma,
มันยังอิ่มแล้ว อันนั้นอิ่ม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อจะพาหน่อยไปเก็บกระเทียมปลาเนาะจ้ะ รอให้มามันไล่ไปแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปได้ต้นอ่อนๆเพิ่นมาเฮ็ดกินไหมค่ะ ถ้าใหญ่หลายก็กินบ่แซ่บนะจ๊ะเนาะ
Mamma.
ครับลูก
Mamma, kan få is?
Har vi is da? Tror ikke. Kanskje det er tomt. Kanskje August har spist opp da?
Nei.
Kom nå.
มันหมดแล้ว
Det er en gåle.
Å ja.
ไปดูสิเออไปให้ป๊าป๊าให้ไป
Kom da.
ไม่เหรอ
Er det tomt?
อยู่ในถ้วยอะยอน
Hæ?
Have for school.
Plastic. Oh, this one.
Yeah.
Den, ja. Nå venter jeg litt da, for den er veldig hard.
อืม
Her. Skåla.
เฮ้ย
Har du spist opp yoghurten min, eller? Skal vi ha den på isen da? Mm. Skåla.
What? <laughs> Want to kill me?
Ja.
Mamma!
Jeg må vente. Jeg må vente til den blir varmere.
มันบานเลยจ้ะพี่น้อง
Hæ?
Cola oppå den.
Ja, og bruser cola nå til.
ซุ่มติดกันจังสิละจ้ะบ่มีหยังแบบ อันนี้มากมายเนาะจ้ะเนาะชีวิตอยู่ได้กันจังซั่นละจ้ะ
Cola mi på
ทายไปแบบนั้น
blir hard.
Det
ถ่ายความเป็นเหมือนบ้านของเฮานี่แหละจ้ะ เฮาใช้ชีวิตแบบใดเฮาก็ถ่ายแบบนั้นนะจ๊ะเนาะ เอานี่บ่มีในพี่น้อง คือดีแท้ ดีมากมากเลยค่ะ พริกหยวกหวาน ปีกไก่ปูได้กินอยู่ อีกจักหน่อยจะขอตัวพี่น้องเข้าไปนะคะ มันจะยาว คานี่ก่อน ช่วงนี้มันอากาศมันสว่างเร็ว ตี 3 ตี 4 ตีก็ตื่นเลยค่ะ ตื่นแล้วก็มาลงคลิปเนาะ มันนอนบ่หลับ
Pappa, vad är det två bitar?
ไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวพี่น้องเข้าไปแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวมาฝากคลิปหน้านะคะ ที่เหลือจะแฮนต่อค่ะ นะคะ ก็จะไปคือเก่าค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย